อยู่กับช่องหวยหุ้นคำเก่งนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีคำนวณหวยหุ้นอินเดีย อินเดียอยู่อยู่รอบเย็นนะครับ คนไม่ค่อยนิยมเล่นแต่ว่าแอดทำแล้วสูตรนี้มันเข้าดี เดินดีนะครับ หวยหุ้นอินเดียสูตรของมันก็คือให้เอาหลักหน่วยบน บวกให้กับหลักสิบล่าง อันนี้คือหน่วยบน อันนี้คือสิบล่างนะครับ บวกกันแล้วจะออกมาเป็นตัวเด่น แล้วเพิ่มไปหนึ่งวิธีคำนวณเรามาดูกันเลยนะครับ หน่วยบน สอง สองบวกสี่เป็นหก จะได้หกและเจ็ด มาดูนะครับ วันต่อมาวันที่สามเมษาไม่เข้าตัวเด่นนะครับ แต่เข้าตัววิ่งบน หกเข้านี่นะครับ สูตรนี้เดินดี สี่บวกเก้าได้สาม สามและสี่ มีไหมครับ นี่ครับเข้านี่ทำย้อนหลังด้วยกันนะครับเก้าสามหนึ่งกับแปดเจ็ดเอาหนึ่งบวกแปดจะได้เก้าและศูนย์มีไหมครับ เก้าเข้านี่ เข้าดีครับสูตรนี้ หกห้าหนึ่งและห้าสี่ หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกเพิ่มหนึ่งเป็นเจ็ดมีไหม มีนี่ครับเจ็ดหุ้นอินเดียนะครับสองบวกสองอันนี้หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกและเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดเข้านี่ครับ ต่อกันเลยสองบวกสองเป็นสี่ สี่และห้านะครับสี่และห้ามีไหมห้าเข้านี่ครับล่าง มีเข้ามีหลุดนะครับ หุ้นอินเดียหนึ่งศูนย์ศูนย์บวกสองสาม ศูนย์บวกสองจะได้สองและไม่ครับเจ็ดบวกศูนย์จะได้เจ็ดและแปดหลุดนะครับ วันนี้หลุด มันมีหลุดนะครับ แต่ว่าถ้าหุ้นถ้าวันใดวันไหนมันหลุดพรุ่งนี้เราทบเลยครับ แอดมั่นใจมาก สูตรนี้เดินดี แอดทำมาเป็นปีแล้วนะครับสำหรับหุ้นอินเดียศูนย์บวกสองเป็นสองและสามเห็นไหมครับสองเข้านี่อ่าสองเข้านี่ครับ อันนี้หลุดไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ได้เจ็ดแปด ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดและแปดมีไหมครับ มีครับเจ็ดเข้านี่และเจ็ดเข้านี่มีหลุดนะครับ ต่อมาก็คือหนึ่งบวกเจ็ดจะได้แปดและเก้ามีไหมครับ มีศูนย์บวกสองจะได้สองและสามนะครับสองมีไหมมีสามเข้านี่ครับสองเข้านี่ห้าบวกห้าเป็นศูนย์ ศูนย์และหนึ่งมีไหมครับ เข้าเด้งเลยครับ มีศูนย์และมีหนึ่งนะครับ และวันนี้ยี่สิบสี่เมษายนหกบวกเจ็ดจะได้สามและสี่แอดฟันเลยนะครับ อินเดียวันนี้วันนี้วันที่ยี่สิบสี่เมษายนนะครับ แอดฟันเลยสามและสี่นี่ก็คือวิธีคำนวณหวยหุ้นอินเดียนะครับ ท่านใดอยากเข้ากลุ่มแอดมินเก่งนะครับ ทักมาได้เลยนะครับแอปแอดเก็บครั้งเดียวหนึ่งร้อยบาท อยู่ด้วยกันแบบพี่น้องนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย